ทำไม
ไหนพูดดิ
พูดหน่อย
ฟ้าจ๋า
ขอโทษก่อน
อืมอืมมาดูหุ่นยนต์
ปิดละ
ไอ
ฟ้าจะปิด
ไอ
ปิดทีวี
ป๊าป๊าจ๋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 า
แล้วจะปิดทีวีอะ
ว่ากินไอเป็นจังเลยครับ
ไม่ต้องกิน
ป้า
ถ่ายรูปไว้ให้หน่อยถ่ายคลิปไว้ให้หน่อยแล้วเออไปไหนมา
นี่ไงทาสี
ไปไหนมาเราจะมีทองที่หน้าผาก
โอ้ยฉันทาสี
สีอะไร
ฉันลงสีทาสีทองสีเลื่อมเลยตัวนี่
ถ่ายคลิปให้หน่อยแล้ว
โอ้ฉันถ่ายรูปไม่ดูก็ไม่ดู
เขามีกิฟต์ให้ว่าหลับตา
ป้าป้าจ๋าก่อนนี่ป้าป้าก่อน
ป๊าป๊าจ๋าป๊าจ๋า
หลับตา
ป๊าป๊าจ๋าป๊าจ๋า
ปิดไว้
อยากดูหุ่นยนต์
เอาเดี๋ยวมันก็มาหลับตาก่อนเดี๋ยวป้ามาแล้ว
แม่แก้ว
มองไม่เห็น
กำลังตาใส่แล้ว
เป็นไร
หลับตาเร็วๆหลับตาหลับตาเดี๋ยวป้าก็คิดมาให้แล้ว
ปวดหัว
อืม
โอ้ย
ปวดหัว
หลับตา
หลับตามาแล้วมาแล้วเอาคลิปมาแล้ว
ปวดหัว
ไม่เอาบ้าปูว่าไม่เอากิฟแล้ว เอาไปให้คนอื่นเถอะปิดไว้ดิปิดตาไว้ก่อน
อะไรอะวิ่งอยู่นี่ก็ร้อง
มามาตายุดมาแล้วนะจะรอรอรอแอบแอบดูนั่นนั่นนั่นแอบดูนั่น
เขาทำลูกร้องไห้ด้วย
อ๋อหลังบูมาไปถือยังหมดกัดเลยเนาะ
ทำไมหมดอยู่ไหนเอาเอาไม่เออพ่อพ่อ
ลูกร้องไห้ทำไม
เงียบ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 ติดตามไว้ยังติดตายัง
หนูหนูร้องไห้บ่อยบ่อย
เขาชอบงี่เง่าอุ้ยอะไรอะ
เดี๋ยวนะ
ฮะ
ถั่ว
ฮะ
ถั่ว
อะไร
ถั่ว
ตัวอะไร
มันถั่วนี่ถั่ว
เกียร์ไหน
อันนี้แต่จานนะ
ทำหล่นนะทำหล่นโดนตีแน่นอน
อย่าเพิ่งจับ อย่าเพิ่งจับ รอก่อน รอป้าเอามาให้ ถ้าหล่นแล้วอดกินเลยนะ รอก่อนนะ รอจานก่อนนะ
ไม่อยากกินพวกนี้
นั้นรอก่อนว่าก็รอ รอถ้วยมาก่อน
จะจะจะอาตัวนี้ตัวนี้
สีดำเนี่ยนะว่าไม่กินหรอกสีดำอ่ะ ว่ากินสีชมพูนี่แหละทิ้งเอาไหม
ตัก
จับเอาจับเอา
อาสิพี่
กินให้หมดก่อนเถอะ
พอแล้วกินให้หมดก่อน